โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับเราได้ดำเนินการทำการเปิดศูนย์ปลูกถ่ายไตนะครับสำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแต่เรามี concept ครับก็คือ concept เรื่องของ Personalized Healthcare ในมุมมองของผมนะครับในฐานะศัลยแพทย์ก็คือเป็นการปลูกถ่ายไตที่เหมาะสมให้กับคนไข้ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดียืนยาวสามารถใช้ไตไปได้อย่างยาวนานนะครับผมก็เลยจะต้องขออนุญาตขอความเห็นทางอาจารย์ธนันนะครับว่า Personalized Healthcare ในมุมมองของอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับในมุมมองของผมนะครับผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการนะครับหรือความคาดหวังแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยทางทีมโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับดูแลแบบองค์รวมคือมีสหสาขาวิชาชีพตั้งแต่ทีมแพทย์ทุกทีมนะครับทีมพยาบาลทีมฝ่ายเภสัชนะครับฝ่ายโภชนาการนะครับและทีมกายภาพบำบัดคอยช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยในด้านต่างๆตามความเหมาะสมแล้วก็ตามความคาดหวังความต้องการของผู้ป่วยนะครับเพราะผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกันแล้วก็การใช้ชีวิตที่แตกต่างกันความต้องการต่างๆเนี่ยของคนไข้ปรับให้เข้ากับคนไข้ในแต่ละบุคคลนะครับโดยใช้ความรู้ที่เรามีทีม บุคลากรที่เรามีเนี่ยปรับให้เข้ากับความต้องการแล้วก็ความเหมาะสมของผู้ป่วยในแต่ละคน ผู้ป่วยที่เข้ามาเข้ารับการปรึกษาเพื่อเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเนี่ยผมจะดูหลักๆคือ 1 คือตัวผู้ป่วยเองมีความพร้อมความพร้อมผู้ป่วยคือต้องมีความสุขภาพแข็งแรงมีความยินดีที่จะรับการปลูกถ่ายไต 2 สภาพแวดล้อมคือคนดูแลรอบข้างนะครับคนในครอบครัวมีความยินดีที่จะดูแลร่วมด้วยนะครับแล้วก็ยินดีที่ผู้ป่วยจะเข้ารับการปลูกถ่ายไตและพร้อมที่จะดูแลหลังจากที่ผู้ป่วยผ่าตัดเสร็จแล้ว 3 คือสภาพจิตใจนะครับเราต้องดูแลสภาพจิตใจของคนไข้ด้วยเพราะคนไข้ที่ผ่าตัดเนี่ยเราต้องมีการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจให้คนไข้รู้สึกสบายใจนะครับไม่มีความกังวลก่อนเข้าการผ่าตัดและหลังจากผ่าตัดแล้วมีความรู้สึกที่สดชื่นขึ้นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติครับอันนี้เป็นในมุมมองของผมนะครับทีนี้เรามาดูมุมมองของทางศัลยแพทย์กันนะครับว่าอาจารย์ณัฐพลมีความเห็นอย่างไรบ้างครับเชิญครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับก็ในฐานะศัลยแพทย์นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่ไตวายระยะสุดท้ายนะครับเมื่อผ่านการประเมินจากทางอาจารย์ธนันเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะผ่านพ้นในเรื่องของข้อห้ามการปลูกถ่ายไตไปได้เกือบ 100% แล้วนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็จะมาประเมินกันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าคนไข้เนี่ยเราจะเทคนิคการผ่าตัดยังไงใส่ไตข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือจะต้องมีการผ่าตัดแก้ไขอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ของการปลูกถ่ายไตเนี่ยออกมาดีที่สุดนะครับเป็นการส่งเสริมทำให้อาจารย์ธนันดูแลได้ง่ายต่อยิ่งขึ้นนะครับ ความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตในแต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยมีกุญแจสำคัญก็คือเรื่องของทีมนะครับในการผ่าตัดปลูกถ่ายสำเร็จในแต่ละเคสเนี่ยจะประกอบด้วยทีมไม่ใช่เพียงแค่ผม ในฐานะศัลยแพทย์อย่างเดียวนะครับยังต้องมีทีมของอายุรแพทย์โรคไตนะครับทีมของเภสัชกรทีมของพยาบาลติดต่อประสานงานนะครับความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในกรณีที่คนไข้ที่ได้รับการปลูกถ่ายไตจากผู้บริจาคสมองตายเนี่ยมีการโทรศัพท์แจ้งมาจากศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยมาที่พยาบาลติดต่อประสานงานก่อนนะครับพยาบาลประสานงานเนี่ยจะโทรมาติดต่อทีม ศัลยแพทย์แล้วก็ทีมอายุรแพทย์โรคไตนะครับเห็นด้วยไหมว่าเราจะใช้ ไตจากผู้บริจาคที่สมองตายคนนี้นะครับเพื่อทำการปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยของเรานะครับนอกจากนี้แล้วนะครับยังต้องประกอบด้วยทีมวิสัญญีแพทย์ทีมพยาบาลทีมพยาบาลดูแลหลังผ่าตัดนะครับดังนั้นผมจะบอกว่าความสำเร็จของแต่ละเคสเนี่ยในโรงพยาบาลไทยนครินทร์ไม่ใช่ผมคนเดียวแต่คือทีมนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริจาคที่มีชีวิตหรือจากผู้บริจาคที่สมองตายนะครับถ้าผ่าตัดแล้วไม่มีภาวะแทรกซ้อนโดยทั่วไปนอนค่าเฉลี่ยนอนโรงพยาบาลนะครับอยู่ที่ประมาณ 14 วันนะครับสำหรับคนไข้ที่ได้รับการอนุญาตให้กลับบ้านแล้วนะครับก็จะมีการเฝ้าติดตามด้วยทีมแพทย์นะครับซึ่งจะประกอบด้วยทีมศัลยแพทย์และก็ทีมอายุรแพทย์โรคไตนะครับสำหรับของผมเองทีมศัลยแพทย์นะครับก็จะนัดคนไข้มาที่ 1 สัปดาห์เพื่อดูแผลนะครับแล้วก็นัดมาถ้าหากคนไข้ยังไม่ได้เอาท่อขดลวดของตัวไตเนี่ยออกนะครับก็นัดมาที่ราวๆประมาณสัก 1-2 สัปดาห์หลังจากนั้นถ้าแผลหายดีเอาขดลวดออกหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะนัดคนไข้อีกทีราวๆประมาณ 3-6 เดือนเพื่อมาติดตามดูภาวะแทรกซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับแต่การที่เรานัดติดตามเนี่ยไม่ใช่แค่ทีมศัลยแพทย์คนเดียวนะครับยังต้องมีทีมอายุรแพทย์โรคไตเฝ้าติดตามด้วยนะครับ
ในมุมมองของผมนะครับหลังจากที่คนไข้ผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการดูแลด้านอื่นๆด้วยนะครับนอกจากการผ่าตัดดังเช่นเรื่องของการดูแลเรื่องของการติดเชื้อป้องกันการติดเชื้อการดูแลเรื่องของระดับสารน้ำต่างๆในร่างกายระดับเกลือแร่นะครับและที่สำคัญคือดูแลเรื่องของการทานยากดภูมิต้านทานหรือกดภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยโดยช่วงแรกเนี่ยที่นอนโรงพยาบาลจะประมาณ2อาทิตย์นะครับ หลังจากที่ผู้ป่วยกลับบ้านแล้วนะครับ เราจะมีการนัดดูแลใกล้ชิดก่อนนะครับในช่วงประมาณ1เดือนแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะนัดมาดูอาการใกล้ชิดประมาณทุก1อาทิตย์เพื่อมาดูระดับยากดภูมิคุ้มกันดูการปฏิบัติตัวนะครับดูระดับความดันการปัสสาวะออกเป็นยังไงดีไหมเมื่อคนไข้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปแล้วนะครับเราก็จะมีอาการนัดมาดูห่างขึ้นอาจจะเป็น2อาทิตย์ หรือทุกเดือนขึ้นหรือนานขึ้นเป็นทุกเดือนทุก2เดือนนะครับจนกว่าผู้ป่วยจะมีอาการที่ดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
จากประสบการณ์ของผมนะครับในฐานะศัลยแพทย์นะครับคนไข้ที่รับการปลูกถ่ายไตไปแล้วนะครับจะมีคุณภาพชีวิตเป็นยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลยนะครับเคสที่เราปลูกถ่ายไปแล้วเนี่ยคนไข้ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมีผิวคล้ำๆนะครับมีผิวขรุขระ ทานอาหารก็ถูกจำกัดนะครับปัสสาวะก็ไม่มี ในมุมมองของผมเวลาคนไข้ที่กลับมาหาผมแล้วเนี่ยคนไข้บางทีศัลยแพทย์เองก็ยังจำคนไข้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสีผิวคนไข้เนี่ย ขาวขึ้นคนไข้ดูดีขึ้นนะครับ ทำให้ผมมีความภาคภูมิใจว่าเนี่ยชีวิตใหม่ของคนไข้ละเพราะว่าคนไข้เนี่ยดูเปลี่ยนไปจนกระทั่งหมอเจ้าของไข้เองเนี่ยยังจำไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับสำหรับมุมมองในทางของอายุรกรรมนะครับก็ขออนุญาตอาจารย์ธนันช่วยแนะนำนิดนึงครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ณัฐพลครับก็ในมุมมองของผมขอใช้คำว่าผู้ป่วยได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาครับเพราะว่าคนไข้เนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยคนไข้เข้าสู่ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วคนไข้ต้องมาใช้ชีวิตเข้ากับการฟอกเลือดนะครับฟอกไตนะครับทำให้ไม่สามารถไปทำกิจวัตรประจำวันหรือไปทำสิ่งที่อยากทำได้ตามปกติ แต่หลังจากที่คนไข้เข้ารับการปลูกถ่ายไตและเปลี่ยนไตแล้วนะครับคนไข้เนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยที่มีคุณภาพชีวิตกลับมาใกล้เคียงเดิมและที่สำคัญนะครับนอกจากคุณภาพชีวิตที่ได้กลับคืนมาแล้วเนี่ยยังส่งผลทำให้คนไข้มีอายุยืนยาวขึ้น กว่าคนไข้ที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมด้วย